แม่ มีอยู่สองอย่างคือ ถ้าเป็นลูกผู้ชายก็ได้เข้าบวชเรียนแล้วก็ศึกษาพระธรรมวินัย ถ้าเป็นลูกหญิงก็ได้ผ่านพิธีแต่งงานสมรสโดยถูกต้องตามประเพณีของสังคมนั้นๆอันนั้นถือว่าเป็นลูกที่มี ความกตัญญูแสดงความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่ครับเพราะว่าสังคมเราสมัยโน้น เราถือว่างานบวชก็ตามงานสมรสก็ตามเป็นพิธีที่ให้ความสุขและความยิ่งใหญ่ ของครอบครัวเราครับวันนี้ลูกสาวผมสิริกมลสุขนมาน ได้เข้าพิธีสมรสกับคุณศิริศักดิ์ นักบวช ก็ถือว่าได้แสดงความกตัญญูรู้คุณพ่อแม่แล้ว ผมก็มีความสุขครับเพราะเพื่อนๆหลายคนบอกวันนี้สิริชัยหน้าบานเลยครับ <laughs> ก็มีความสุขดีครับในฐานะที่ ลูกจะจากไปไปสร้างครอบครัวใหม่ เหมือนกับเป็น ลูกนกซึ่งบินออกจากรังตัวเอง แล้วไปสร้างรังใหม่ครับก็อยากจะให้ข้อคิดในการดำรงชีวิตสักนิดหนึ่งว่า อยากจะบอกลูกทั้งสองว่า ในการที่คนสองคนมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยครับ มันก็จะต้องมีปัญหาที่เกิดขึ้นแน่นอนคือความขัดแย้งความเห็นต่าง นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อใดที่ก็ตามที่เกิดความเห็นต่างขึ้นเนี่ยครับขอให้ พิจารณาปัญหาด้วยความรอบคอบ มองปัญหาเข้าหาตัวอย่าไปมองออก ถ้ามองออกก็หมายความว่า ฉันทำดีแล้วคุณทำผิดอะไรคุณ บกพร่องอะไรคุณต้องแก้ไขอะไร ถ้าคุณคิดอย่างนี้ปัญหาบานปลาย แต่ถ้าใช้วิธีมองเข้าก็คือมองว่าคนอื่นเขามองว่าเราทำผิดอะไร เราบกพร่องตรงไหนเราจะแก้ไขอย่างไร และถ้าเป็นอย่างนั้นได้แล้วก็ถ้ามันเป็นจริงอย่างที่เราคิดเราก็ปรับปรุงตัวเองเสีย แต่ถ้ามันไม่จริงเราก็ หาโอกาสชี้แจงทำความเข้าใจกันถ้าเป็นอย่างนี้ปัญหาในครอบครัวมันก็จะเบาบาง ที่ใหญ่ก็กลายเป็นเล็กที่เล็กก็จะหมดไปครับอันนี้มันเป็นวิธีการ ในการครองเรือนที่ ง่ายๆแล้วก็ให้ความสุขคำว่าขอโทษถ้าใช้กับคนอื่น รู้สึกว่ามันเหมือนเราด้อยศักดิ์ศรีเราเป็นผู้แพ้เราเป็นผู้เสียหาย แต่ถ้าคำว่าขอโทษนั้นเอามาใช้กับภรรยาเอามาใช้กับสามีเอามาใช้กับพ่อแม่หรือเอามาใช้กับบุตรมันเป็นคำที่อ่อนหวานสุภาพนุ่มนวลแล้วก็สร้างความสุขในครอบครัวได้เพราะฉะนั้นขอให้ลูกสองจงจำไว้ ครับอย่าลืมคำว่าขอโทษ คำว่าเราไปด้วยกันไม่ได้อย่านำมาใช้เพราะมันเป็นลักษณะของคนเห็นแก่ตัวและ ค่อนข้างจะขี้เหร่ แต่ขอให้ตัดคำนี้ออกไปคนเราถ้ารู้จัก อารมณ์อร่วยและก็เห็นใจผ่อนหนักผ่อนเบาแล้วชีวิตจะเป็นสุข เมื่อชีวิตเป็นสุขครอบครัวมีความสุข ครอบครัวมีความสุขสังคมมีความสุขสังคมมีความสุขชีวิตเจริญ ประเทศชาติร่ำรวยขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณพ่อมากเลยครับได้ข้อคิด เยอะมากครับ ยังไงก็ ให้ทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของทั้งคู่บ่าวสาวนะครับถ่ายรูปร่วมกันก่อนก็ได้ครับ ได้ข้อคิดเยอะมาก <laughs> จากคุณพ่อนะครับ คราวนี้เหลือ
ลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวขอเชิญคุณชลัมเทพชัยขึ้นกล่าวให้คำอวยพรเจ้าบ่าวเจ้าสาวสักนิดนึงค่ะ
ท่านผู้เกียรติทุกท่านครับ วันนี้ผมได้ คำอวยพรจากคุณย่ามานะฮะ คุณย่า ยุพดี สายละบาท บุตรสาวฝากมากับคุณพ่อจากอุตรดิตถ์นะฮะ อวยพรให้ทั้งคู่บ่าวสาวนะฮะ ผมก็ตาไม่ค่อยดีนะเนี่ย หาแว่นอยู่ มีแว่นสายตายาวกับสายตา มองไกลมองไกล คุณแม่ยุพดีฝากมาบอกนะฮะ วันนี้เป็นวันแรกที่ อะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของชีวิตการครองรักครองเรือน ของหลานทั้งสอง จึงขออวยพรและแนะแนวทางที่จะทำให้เกิด ความเจริญและเป็นสุขยิ่งตลอดไป ชีวิตครองเรือนจะอยู่เป็นสุขได้ ก็ด้วยความซื่อสัตย์ไว้ใจกัน รู้จักสิทธิและหน้าที่ที่จะพึงมีต่อกัน บางครั้งอาจมีกระทบกระทั่งกันบ้าง ก็จงมีอารมณ์มั่นคง มีเหตุผลและรู้จักให้อภัย อย่ามีทิฏฐิ ต่อกัน จงรักใคร่ปรองดองถนอมน้ำใจกันตราบชั่วชีวิต สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยให้คุ้มครองคู่สม รสนี้เป็นสุขสถาพรรุ่งเรืองในชีวิตและเป็นสีแห่งสกุลทั้งสองตราบนานเท่านานจากคุณแม่ยุพดีไสละบาทนะฮะ ขอบคุณมากครับ ก็ เดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่ มาอวยพรก่อนเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นมาร้องเพลงอวยพรให้ ทั้งคู่บ่าวสาวนะครับ
ขอบคุณครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ตาเราแล้วใช่ไหม
ตาเราแล้ว
เดี๋ยวขอเถิบมาข้างหน้านิดนึงครับอยู่ตรงกลางเนาะ
หลังจากเราก็
พี่อาแต่งงานแล้วพี่อาขาวขึ้นปะ เอานี่น้องอยากรู้ไงเพราะน้องก็ดำเหมือนกันเราก็ใกล้ๆกันเห็นปะ
ไฟมันส่องไฟมันส่อง
ไฟมันส่องใช่ไหม อ่ะหนูถามไหม
เราไม่เปิดโอกาสให้พี่ตอบโต้พี่ อ่ะ ก่อนหน้านี้คุยกันแล้วก็น้องแชมป์มีคำถาม น้องแชมป์ถามคำถามพี่อาร์ตหน่อย
ครับตอนแรกอะฉันดู Presentation เสร็จแล้วนะพี่แล้วฉันก็ชอบอยู่ประโยคนึงตรงที่แบบว่าเรามีหลายๆอย่างที่เหมือนกัน แล้วเราก็มีหลายๆอย่างที่ต่างกัน ฉันอยากจะถามก่อนเลยว่า พี่เจอกันได้ยังไงครับเป็นคำถามคลาสสิกมาก เอาหัวหน้าครอบครัวตอบก่อนแล้วกัน
ผม ตอนนั้นทำงานอยู่ที่บริษัทชิปปิ้งของน้าใจ บริษัท J&C ครับ น้าใจเป็นอาจารย์สอนวิชาส่งออกให้ผม แล้วก็ ส่วนน้องอาร์เขาเป็นลูกค้าเป็นผู้ส่งออก เราก็โคงานกัน แล้วก็ มันทำงาน มันเห็นอกเห็นใจกันในหลาย ๆ เรื่อง บางทีเจอภาวะกดดันจากนายและจากสถานการณ์ต่างๆด้วย เหมือนกับโปรเจกต์เดียวกัน รับอะไรที่มันแชร์ความรู้สึกกันก็เลย รู้สึกว่าโอเคเราก็ ทำ ก็คุยกันทำให้เราได้คุยกันได้ แบบว่า เป็น เราในเรื่องงานนะครับว่ามัน
แค่เรื่องงานใช่ไหมครับ
แชร์ นะครับผม
<laughs> คือตอนแรกเนี่ยอาจจะคุยกันเฉพาะเรื่องงานใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ แล้วพอคุยมาเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าประทับใจในตัวเจ้าสาวครับ
เขา อาเขาเป็นคนน่าคบครับ ไม่
ถ้าถามเพื่อน รุ่นในรุ่นฉันว่าอาจจะไม่ตอบแบบนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่หน้าคบธรรมดาฉันเป็นคนดี
<laughs> อ๋อโอเคโอเคครับ
เขาเป็นคนน่าคบคุณก็เป็นเพื่อนเพื่อนเขาคุณเห็นเขา เขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่น่าคบน่ารู้จัก ผมก็เหมือนกันว่า ก็จากที่ว่าจากเรื่องงานแล้วก็
ไม่แต่
นัดกินข้าวเจอกันบ้างเป็นไง ก็รู้จักกัน มากขึ้นครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคนน่าคบมีเยอะ ทำไมพี่อาร์ตถึงน่าคบกว่าคนอื่นนะคะ
เพราะพี่สวยกว่าคนอื่นค่ะ
ถามพี่การ
ค่ะ
นี่ ป๊อปปี้อาเป็นแบบนี้แหละฉันว่าเนอะในอนาคต
พี่การประทับใจอะไรพี่อาร์เป็นพิเศษ
ก็
ไหม
ในเรื่องความ เขาเรียกเหมือนกับความตั้งใจและรับผิดชอบของเขา รับผิดชอบเกี่ยวกับ ในสิ่งที่รับมอบหมาย เหมือน เช่น เหมือนกับ นอกจากเรื่องงานรับผิดชอบว่านัดก็จริงใจที่จะมา แล้วก็หรือไม่ก็ ถามสารทุกข์สุขดิบกัน แล้วก็คุยเรื่องทางบ้านอะไรกันบ้าง ครับผม
เยี่ยมครับตาเจ้าสาวบ้างนะครับ
ก็คือ
เจ้าสาวต้องพูดอะไรว่า อะไรบ้างแล้วว่าเจ้าสาวเนี่ยประทับใจในตัวเจ้าบ่าวเพราะว่า ฉันเชื่อว่าระหว่างทางเนี่ย ของพี่อาเนี่ยอาจจะต้องมีคนแก่ใจดีเยอะแยะไปหมดใช่ไหมแต่
แก่ใจดีอยู่กทม
สปอร์ตด้วย
สปอร์ต
สปอร์ตกทม
<laughs> นะแต่อาจจะแบบว่าอะไรเป็นเหตุผลที่พี่อาคิดว่าโอเคพี่การเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าบ่าวของเรา
เอาจริงๆเลยนะ
เอาหลอกก็ได้นะเอาหลอกก่อนนะเอาหลอกก่อน
ถ้าหล่อก็บอกว่าคือเขาเป็นคนดีหน้าตาดีมีความรับผิดชอบแล้วก็ทำให้เราได้ทุกอย่าง เลือกแล้วแต่ถ้าเอาจริงๆเอาจริงๆก็คือว่าพี่อาเป็นคนตรง
โอเคงั้นขอความจริง
และเป็นคนที่ ไม่มีเสน่ห์สำหรับสาวๆแต่ว่าเป็นคนที่มีความจริงใจสูงมาก คือในบรรดา คือในบรรดาคนที่ผ่านเข้ามาคุยหรืออะไรก็ตามแต่พี่การเป็นคนเดียวที่มีทีท่าว่า เนี่ยแหละ จะต้องจับมาให้ได้
อะไรอะอะไรอะอะไรอะอยากรู้อะไรอะ
ก็คือเหมือนกับว่า
มันคืออะไรที่แบบต้องจับให้ได้
คือเขาทำคือ เขาเช้าถึงเย็นถึงอันนี้ไม่เท่าไหร่ธรรมดา
อืม
แต่เขาพาพี่ไป คือเดทแรกของเราเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติเนี่ย
อ่า
เวลาที่มีเดทแรกเนี่ยเขาก็จะพาผู้หญิงไปให้เกิดความประทับใจ
อ่าฮะ
ไปตึกใบหยกบ้างบ้างก็ไปริมน้ำบ้างก็ไปโรงแรมชั้นหนึ่ง
อ่าฮะ
ผู้ชายของพี่
จ้ะ
พาไปกินจิ้มจุ่มใต้สะพานพระราม8
<laughs>
เจ๋งปะล่ะ
อ้าวอาจจะเป็นแบบคลาสสิกไงเป็นแบบ
พี่ก็ประทับใจว่าเขาเป็นคนติดดินแล้วเขาก็เป็นคนที่ทำให้เราเห็นว่าเขามีชีวิตที่ธรรมดา
อืม อืมก็เลยคิดว่าคนนี้แหละต้องเป็นเจ้าบ่าวของเราแน่นอน
เปล่าตอนนั้นก็ยังไม่คิด
ตอนนั้นคือกินจิ้มจุ่มฟรีอย่างเดียว
จริงๆถึงยังอ้าวเปล่าพี่เป็นคนจ่าย
อ๋อพี่เป็นคนจ่ายอ๋อแสดงว่าพี่การมีวิธีที่ค่อนข้างแตกต่างกับคนอื่นใช่ไหมคะ
พี่ประทับใจมากพี่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันต้องจ่ายอ่ะ
มันเป็นวิธีที่พี่การรู้ว่าพี่อาร์เป็นคนรับผิดชอบ แล้วเมื่อไหร่จะเข้าถึงจุดที่ประทับใจที่สุดเนี่ย
จุดที่ประทับใจที่สุด
เอาที่สุดเลยอ่ะเอาที่สุด
ที่สุดเลยนะที่สุดก็คือว่าเขาพูดอยู่คำหนึ่งที่พี่ประทับใจมากเขาบอกว่าหนู การที่มีสามีดีๆคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ถ้าหนูรับพี่เป็นสามี หนูจะถูกเลขท้าย2ตัวไปตลอดชีวิต รางวัลไม่ใหญ่แต่หนูไม่อด
พี่การพูดอย่างนั้นพี่
ไม่เอาได้ไงอย่างน้อยก็เลขท้าย2ตัวแล้ววะชัวร์ๆ
จริงๆป่ะครับ
เป็นหนูหนูยังเอารางวัลที่หนึ่งนะพี่
ว่ารางวัลที่หนึ่งลุ้นเยอะ2ตัวนี่แหละชัดเจนงวดละ500 500เนี่ยได้ทุกงวด
อ๋อ อ่ะ
โอเค
คำถามสุดท้ายแล้วอยากรู้คำถามหนึ่งอันนี้เป็นความอยากรู้อยากเห็นของ
เดี๋ยวก่อนสิพี่ขอนิดนึงก่อน
พิธีกรเอง ได้ได้อ่ะ อ่ะ
พอรู้มาว่ามีวิธีการขอแต่งงานที่พี่การขอพี่อาร์ตแต่งงานเนี่ย
นี่แหละน้องจะถามวันนี้แหละน้องงงไอ้บนภูเขาทองเมื่อกี้คืออะไรเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย
เอาเหรอ แล้ว อ่ะเล่านิดนึงสิคะว่าขอแต่งงานยังไงผู้หญิงที่สวยมีความรับผิดชอบชอบเลขท้ายสองตัวเนี่ยชอบตรงไหน
คือบนภูเขาทอง บนภูเขาทองมีหมุดของประเทศไทยอยู่ เขาเชื่อว่ามันเป็นสิริมงคล ในการที่จะตั้งหลักปักฐาน หรือท่าน พูดถึงการที่ดินเป็นที่ดินที่ดีเป็นการเริ่มต้นชีวิตที่ดี ผมเลยคิดว่าสถานที่นั้น มันคือการเป็นสิริมงคลของการเริ่มต้น อะไรในชีวิต และในการที่เราตั้งใจจะ ลงหลักปักฐานกับใครสักคนก็เลยเลือกสถานที่นี้ ตอนแรกก็แกล้งชวนเขาไปที่ ภูเขาทองว่าจะไปไหว้พระแต่จริงๆผม หลายท่านคงไม่ทราบอาจจะหรือไม่ว่าข้างบนมีหมุดประเทศไทยอยู่ ครับผมก็เลย เลือกเขาบอกว่าขึ้นไปดูข้างบนมีหมุดประเทศไทยแล้วก็ ขอเขาแต่งงานครับ
ครับ พี่อะรู้ไหมว่าข้างบนมีหมุด
คือวันนั้นเป็นวันที่พี่จำได้ไม่ลืม
ครับ
แดดร้อนมากนี่มันเมืองไทย แดดร้อนจริงๆค่ะวันนั้นเป็นอากาศคือจะอบอ้าวแล้วก็แดดร้อนมาก
อ่าฮะ
แล้วคุณการเนี่ยเขาก็บอกพี่โทรมาตอนเช้าว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปไหว้พระ
ครับ
แต่งตัวสวยๆนะ แล้วก็โอเคไหว้พระแต่ แล้วเขาก็พาขึ้นภูเขาทอง
ครับ
ซึ่งมันร้อนและไม่ได้เอาร่มไป และปีนบันไดกว่า200ขั้น
ครับ
ขึ้นไปเพื่อจะดูหมุด ขึ้นไปเนี่ยก็ลำบากอยู่แล้วไปถึงคือหมุดเนี่ยค่ะจะไม่ได้อยู่ตรงบริเวณที่เป็นวัดจะต้องปีนเจดีย์ขึ้นไปอีก
อืม
คือ20ขั้นก็จะไม่ไหวแล้วอะค่ะ คือนั่งแล้วก็บอกว่าพี่คะหนูอยู่ตรงนี้ได้ไหมคะ
อื
พี่เขาก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้เราขึ้นไปดูหมุดประเทศไทยกัน นึกในใจไม่ได้อยากดูหมุดประเทศไทย ร้อนหิวน้ำเหนื่อย พอขึ้นไปเขาก็บอกว่าโอเครู้ไหมว่าเนี่ยมันคือหมุดประเทศไทยเราก็ไม่รู้ ร้อนจะลงแล้ว เขาก็บอกว่าเนี่ยอันนี้เป็นพระพุทธเศรษฐีนวโกฏนึกในใจ
อืม
ร้อน แต่หน้าก็ยิ้มค่ะ
ดำด้วยเนอะ
เขาก็บอกว่าแล้วมันคงไม่กว่านี้แล้วมั้ง เขาก็บอกว่ารู้ไหมว่าหมุดประเทศไทยเนี่ยมันหมายความว่ายังไง เราก็บอกไม่รู้ค่ะนึกในใจ ร้อน จะลง เขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวพี่จะบอกให้เขาก็บอกว่ามันหมายถึงการเริ่มต้น แล้วก็ควักแหวนขึ้นมาแล้วก็บอกว่าแต่งงานกับพี่นะ นาทีนั้นรู้สึกว่า รู้งี้ปีนขึ้นมาให้เร็วกว่านี้ก็ดีอะ
หายร้อนยัง
มัวแต่ร่ำไรอยู่นั่นแหละ
ครับก็คือหายร้อนเลยใช่ไหมตอนนี้
หายร้อนเลยค่ะก็ดีใจค่ะอ๋อมีเด็ดกว่านั้นอีกนะ
มีอีก
อ๋อเด็ดกว่านั้นอีก มีบอกเขาด้วยบอกว่าตัวเองจะไม่ขอเขาคุกเข่าแต่งงานหน่อยเหรอ เขาบอกว่าทำไมวันนี้ภูเขาทองคนเยอะจัง ปกติมันไม่มีคนเลยโอ้คนเยอะมากค่ะวันนั้นรู้สึกเขาจะเป็นวันทำบุญใหญ่วันพระ
อ๋อมาเป็นสักขีพยาน
ก็เลยไม่กล้าคุกเข่าใช่
อืมโอเคก็ถือยินดีกับพี่ทั้งสองคนด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเชิญนะครับผู้บ่าวสาวครับกล่าวคำขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะครับทุกท่านเลยที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ด้วยครับเริ่มจากพี่การก่อนเลยครับ
ครับ ผมขอขอบคุณ แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ ช่วยกัน ร่วมสนับสนุนสิ่งที่ ให้เกิดขึ้นในวันนี้ ขอบคุณ ญาติญาติทั้งหลายเพื่อนพี่น้อง เจ้านาย และ น้องๆทีมงาน ที่ช่วยทำให้เกิดวันนี้ได้ งานวันนี้ผม มันเป็นงานคือการเลี้ยงขอบคุณ ทุกท่าน อาหารหรือแม้แต่ของชำร่วยหรืออะไรต่างๆผมตั้งใจทำ ผมอยากจะ บอกให้รู้ว่าผมขอบคุณจริงๆ ที่ ทุกท่าน ได้มาเป็นเกียรติให้ผมและช่วยเหลือ ครับผมขอบคุณมากครับ
พี่ครับ กล่าวคำขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยครับ ได้ครับ
We thank you all of you guys for to join our party today. We would like to say that everything that you see today.